ยินดีต้อนรับกลับสู่ RAH Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจหนึ่งในรถกระบะที่หลายคนรอคอยที่สุดของปี รถกระบะที่ยังคงความทนทานและความน่าเชื่อถืออันเลื่องชื่อของ Toyota Hilux กระบะที่เป็นตำนานตอนนี้ถูกพัฒนาขึ้นสู่ยุคใหม่ด้วยพลังงานไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ นี่คือ Toyota Hilux BEV สองพันยี่สิบห้า รถกระบะไฟฟ้าล้วนที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานหนักและความทนทานที่ Hilux ขึ้นชื่อมานานหลายสิบปี ตั้งแต่ภูเขาทะเลทรายฟาร์มจนถึงถนนในเมืองแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า Hilux ก้าวไปสู่อนาคตด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไฟฟ้า ผสมผสาน ดี เอ็น เอ ความทนทานของ Toyota เข้ากับนวัตกรรมพลังงานสะอาดลองมาดูกันว่ารถกระบะปฏิวัตินี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกไปจนถึงสมรรถนะภายในและเทคโนโลยีสุดล้ำในห้องโดยสาร รวมถึงราคาที่คาดว่าจะออกมา สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเมื่อมอง Toyota Hilux BEV สองพันยี่สิบห้า คือความรู้สึกคุ้นเคยแต่ล้ำสมัย Toyota ได้ออกแบบให้รถกระบะไฟฟ้านี้ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันของ Hilux ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ เนื่องจากไม่ต้องการการไหลเวียนอากาศเหมือนเครื่องยนต์สันดาป กระจังหน้าจึงถูกปิดด้วยแผงอากาศพลศาสตร์ทำให้รถดูเรียบหรูและทันสมัยโลโก้ Toyota วางอยู่ตรงกลางพร้อมแสงสีฟ้าที่สื่อถึงความเป็นรถไฟฟ้า ไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมไฟกลางวันแบบล้ำสมัย โอบรอบมุมของรถทำให้รถดูดุดันแต่ยังคงความแข็งแกร่งตามแบบฉบับ Hilux กันชนหน้ามีดีไซน์กล้ามเนื้อพร้อมแผ่นกันกระแทกแบบ built-in และไฟตัดหมอกสวยงามในกรอบแอโรไดนามิก ด้านข้างยังคงเอกลักษณ์ Hilux ด้วยความสูงจากพื้นตัวรถโค้งซุ้มล้อชัดเจนและเส้นบ่าแข็งแรงตลอดแนวตัวรถ แต่ก็มีรายละเอียดเล็กๆที่บ่งบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นไฟฟ้า พอร์ตชาร์จซ่อนอยู่ใกล้ซุ้มล้อหน้า พร้อมสัญลักษณ์ BEV ด้านข้างล้อใหม่ออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศ มีขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นพร้อมยางอเนกประสงค์ที่สมดุลระหว่างสมรรถนะและประสิทธิภาพด้านพลังงาน ด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟเลดดีไซน์ล้ำสมัยโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่ที่ประตูท้ายและกันชนหลังแบบ built-in ที่ผสมผสานความแข็งแรงกับดีไซน์ทันสมัย สำหรับผู้ที่คุ้นเคยกับ Hilux รุ่นเดิม Hilux BEV เป็นวิวัฒนาการที่ต่อยอดไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทั้งหมด มาถึงเรื่องสมรรถนะกันบ้าง Hilux ไม่ได้ขึ้นชื่อเพียงแค่รูปลักษณ์ แต่ยังขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง Hilux BEV สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วน ให้แรงบิดทันทีช่วงการขับเคลื่อนที่น่าเชื่อถือ และความสามารถในการใช้งานที่ไม่ลดลง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดประมาณ หกสิบหกถึงแปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงอยู่ใต้พื้นตัวรถทำให้ Hilux BEV วิ่งได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง เพียงพอทั้งการใช้งานในเมืองและทริปต่างจังหวัด มอเตอร์ไฟฟ้ามีกำลังราว สองร้อย แรงม้า พร้อมแรงบิด สี่ร้อยถึงห้าร้อย นิวตันเมตร ให้แรงบิดทันทีที่เหยียบคันเร่ง การเร่งความเร็วราบรื่นเงียบและทรงพลังต่างจากเครื่องดีเซลเดิม แม้จะเป็นรถไฟฟ้า Toyota ก็ยังปรับแต่งให้ Hilux BEV มีสมรรถนะออฟโรดเช่นเดิมรุ่นท็อปมีมอเตอร์คู่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบ่งแรงบิดระหว่างล้อหน้าและหลังทันที เพิ่มความมั่นใจบนถนนลื่นโคลนหรือหินความสูงจากพื้นยังคงมาก และมุมเข้าออกยังดีเยี่ยมทำให้พร้อมลุยทุกสภาพถนน Toyota ระบุว่ากำลังลากจูงราว สามพัน กิโลกรัม แม้จะน้อยกว่าเครื่องดีเซลเล็กน้อย แต่ยังคงใช้งานได้จริงและบรรทุกได้กว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม ข้อดีอีกอย่างของรถไฟฟ้าคือความนุ่มนวล Hilux BEV ขับเงียบทำให้การเดินทางไกลไม่เหนื่อยล้า แรงสั่นสะเทือนลดลงสำหรับคนขับที่ใช้เวลาหลายชั่วโมงทั้งงานก่อสร้างและการเดินทางทางไกล ความเงียบและความนุ่มนวลนี้ถือเป็นจุดเด่น การชาร์จก็หลากหลายรองรับ ดี ซี Fast Charge ชาร์จ ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ นาที ส่วนการชาร์จที่บ้านใช้ เอ ซี Wallbox ชาร์จเต็มคืนเดียว Toyota ยังมีฟังก์ชัน Bidirectional Charging หมายความว่ารถสามารถจ่ายไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้าในที่ตั้งแคมป์ งานกลางแจ้งหรือเป็นไฟสำรองฉุกเฉินได้ เมื่อเข้ามาในห้องโดยสาร Hilux BEV สองพันยี่สิบห้า เป็นการก้าวกระโดดด้านความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและการออกแบบ Toyota ผสมผสานความทนทานแบบ Hilux เข้ากับความหรูหราล้ำสมัยในรถไฟฟ้า แดชบอร์ดโดดเด่นด้วยจอทัชสกรีน สิบสองจุดสาม นิ้วระบบ Toyota Smart Connect รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย คำสั่งเสียงและอัปเดตซอฟต์แวร์ออนไลน์ จอแสดงผลดิจิทัลหลังพวงมาลัยแสดงความเร็วระยะทางพลังงานและข้อมูลออฟโรดพวงมาลัยหุ้มหนังนุ่มมือพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันเบาะมีทั้งวัสดุทนทานและหนังพรีเมียม รุ่นท็อปมีเบาะปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นระบายอากาศการจัดวางภายในเน้นความเป็นประโยชน์ มีช่องเก็บของ ยู เอส บี ซี แท่นชาร์จไร้สายและช่องเก็บใต้เบาะ Hilux BEV ยังให้ความสำคัญกับพื้นที่และความสะดวกสบาย เพราะระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ากระทัดรัดทำให้ Toyota เพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารตอนหลังของรุ่น Double Cab กว้างขึ้นเทียบกับรุ่นดีเซลพื้นเรียบช่วยให้ผู้โดยสาร สาม คนหลังนั่งสบายเทคโนโลยีรุ่นท็อปมีลำโพง เจ บี แอล สิบ ตัว ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารและหลังคากระจกพาโนรามาระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense มีมาให้ครบเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทาง ระบบเตือนมุมอับ ระบบเบรกก่อนการชน และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ราคาก็เป็นปัจจัยสำคัญ Hilux BEV จะวางตัวให้น่าสนใจทั้งผู้ซื้อ Hilux แบบเดิมและผู้สนใจรถไฟฟ้าในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นราว หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นสูงสุดที่มาพร้อมมอเตอร์คู่และเบาะหนังพรีเมียม ราคาสามารถแตะได้ถึง สองล้านสองแสน บาทตลาดยุโรปและออสเตรเลียอาจต่างกันเล็กน้อย แต่ Toyota ต้องการให้ Hilux BEV เป็นทางเลือกที่คุ้มค่าเทียบกับ Ford Ranger Plug-in Hybrid Isuzu D-Max EV หรือรถกระบะไฟฟ้าจากจีนประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาวไม่มีน้ำมัน ชิ้นส่วนเคลื่อนที่น้อยและได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลในหลายประเทศ Hilux BEV สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถกระบะไฟฟ้าธรรมดา แต่เป็นการประกาศชัดว่าอนาคตของรถกระบะที่แข็งแรงทนทานไม่จำเป็นต้องพึ่งดีเซล Toyota รักษาเอกลักษณ์ Hilux แต่เพิ่มเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับแฟนเก่า BEV ยังดูคุ้นเคยและดุดันสำหรับคนใหม่เป็นโอกาสครอบครองรถกระบะที่ทั้งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและใช้งานได้จริง อนาคตของรถกระบะคือไฟฟ้าและ Toyota ได้ยกระดับมาตรฐานแล้ว ขอบคุณที่รับชม RAH Auto Garage หากคุณชอบรีวิวละเอียดของ Toyota Hilux BEV สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์และยานยนต์ทหารอื่นๆ แสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณคิดว่า Hilux BEV จะสามารถแทนที่ดีเซลได้หรือไม่ หรือผู้ซื้อยังคงชื่นชอบรุ่นดั้งเดิมอยู่เช่นเดิม แล้วพบกันใหม่ขับขี่ปลอดภัยและติดตามรีวิวเพิ่มเติม